ก็พากันสังสรรค์แล้วก็สั่งโน่นนี่นั่นมากินตบท้ายก็ด้วยขนมหวานค่ะ หวานหวานเย็นๆชอบมากของโปรดก็งงว่าทำไมน้ำหนักตัวลดลงทั้งๆที่ว่าเราก็เป็นคนทานจุทานทุกอย่างพอจะรู้ตัวอีกทีไปพบแพทย์ กลับกลายเป็นว่าเราเป็นโรคเบาหวานแล้วค่ะพอรู้ว่าเป็นเบาหวานกลัวค่ะ กลัวโรคอื่นตามมาพอเราไปเป็นแผลเป็นอะไรเคยเห็นคนแถวบ้านนะเวลาเขาแบบเป็นแผลหายากบางคนถึงกับตัดขาตัดมือเลยเห็นแล้วเราก็ทำให้เรากลัวพอดีเพื่อนในกลุ่มแนะนำ well u s-balance แอดวานซ์ พอดิฉันเอาไปลอง ปรากฏว่าพอไปพบแพทย์คุณหมอชมค่ะ ชมบอกว่าคุณป้าไปทำอะไรมาระดับน้ำตาลน่ะลดลงแล้ว
ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะให้คนไทยห่างไกลจากโรคเบาหวาน ทีมวิจัยของ wellu จึงได้คิดค้น Well U S Balance สูตร Advanced ขึ้น เป็นตัวช่วยในการควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดสูงบล็อกภาวะเบาหวานตั้งแต่จุดเริ่มต้น ใน 1 เม็ดของ well u S Balance สูตร Advanced นั้น ประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีความสามารถในการลดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง บล็อกแป้งและไขมัน ซึ่งมีสารสกัดดังต่อไปนี้ สารสกัดเปปไทด์มะระขี้นกเข้มข้นที่การันตีด้วยรางวัล 9 สิทธิบัตรมีสรรพคุณช่วยควบคุมอินซูลินให้ทำงานได้เป็นปกติ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เปปไทด์มะระขี้นก 1 กิโลกรัม เทียบเท่ากับการทานมะระขี้นกถึง 320 กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีอบเชยเทศที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในการย่อยแป้งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงหลังกินอาหาร ช่วยลดการดื้ออินซูลินทำให้ร่างกายนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้หมด ไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานอยู่แล้ว หรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน ให้ Well U S Balance สูตร Advance เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพกันนะครับ